อิงบุญถึงแล้วลูก ถึงแล้วลูกคนเก่ง
Baby Girl จากบาร์บี้
อืม แม่ซื้อกำละสิบบาทมาแอบทำตอนลูกหลับสภาพจะออกมายังไงค่ะ ผ่านไปสองชั่วโมงเต็ม ดอกไม้ของแม่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รู้นะว่าใส่ดอกไม้ปลอมอาจจะทำให้ความสวยดูน้อยลงใช่ปะแต่คือซื้ออุปกรณ์มาแล้วไง เสียดายไง อุปกรณ์สิบบาทของแม่ สวยอยู่นะ ทำเองชมเองไม่ก็ว่าก็ใช้ได้นะ สวยนะตูนอิงบุญก็เลยเลือกชุดนี้ เป็นสโนไวท์ไปดูอยู่พักหนึ่งอ่ะไหลเจ้าหญิงอ่ะ สุดท้ายทำไมนางเลือกสีแดงก็ไม่รู้ว่า
Go โด โด มี เลฟา มีสองมีฟา สอง และ สองสามสี่ สอง ฟามีเลไปมี อืม มา ฟา ฟามีเลไป และ คุมจังหวะนะโด โดโด เล เลฟา เลมี อืม สอง และ สองสามสี่ยกสวยมือมืออ่ะไหนยกใหม่ขอยกไม่กรีดอย่างนี้ยกยกเฉยๆเอ๊ะโอเค แล้วก็ตอนซ้อมอ่าซ้อมให้คล่องให้จังหวะเท่ากันไม่เร็วนะคะนั่งหลังตรงขาเป็นยังไงขาห้อยสวยๆไม่พันกันนะคะโอเค On the
Top of the world.
สิบโมงครึ่งแล้วเพิ่งจะซ้อม อันนี้สระผมแล้วก็ถักเปียไว้เมื่อคืน คุณหนูอิงบุญพร้อมไหมคะ
ฮะ
พร้อมไหมคะ
อ๋อ
ไม่เริ่มเลยน็อกเสียแล้ว ยังไม่เริ่มเลยน็อกเสียแล้ว บุญถึงแล้วลูก คุณหนู ถึงแล้วลูกคนเก่ง ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปจอดรถแล้วพ่อตามไปลงไปลงทะเบียน
ง่วง
ง่วงง่วงไหวเดี๋ยวไปนอน เดี๋ยวไปนอนรอ ป่ะ ค่ะ ลงมาเลยลูก จะใส่ชุดซินโดเรลล่านี่ใช่เลยเนี่ย ขึ้นบันได สวัสดีค่ะ ก่อนใกล้ๆถึงคิวเราค่อยไปใช่ไหมคะ หรอ
เดี๋ยวเราก็ของหนูไม่มีอะไร Baby Girl จากบาร์บี้
อืม ดูน้องนี่น่ารักอะ มือปุ๊บปุ้ย มือริงกูถูกไปยัง <laughs> ไปตามฟิว ไปเขาให้เด็กไปเขาไม่ได้ให้ผู้ปกครองไปนี่เธอ
นักแสดงลำดับถัดไปนะครับ
นางกล้าเดินไปเองเราก็ดีใจละ
น้องยูตะนะพาทิน พานิชสารนะครับ
เธอมันกล้าเดินไปไม่สนใจเราเลยอ่ะ
มาในเพลง Jurassic Park Theme นะครับ ครับอิงบุญพลอยสิริภูลิสนะครับ น้องมาในเพลง I Have Been Wishing นะครับ
<laughs>
ระหว่างนี้นะครับ ขอเชิญนักแสดงลำดับที่ สี่สิบสาม ถึง สี่สิบห้า สุดท้ายนะครับ
อ่า
ก็ จะมี น้องยงอีนะครับ น้องวชิ น้องยูรินะครับ น้องมาเตรียมความพร้อมด้านหน้าได้เลย
ยิ้มด้วยสิคะยิ้มหวานหวานหน่อย
ลำดับถัดไปนะครับ น้องแดนนี่นะครับ นิติพรธรรมศาสตร์นะครับ มาในเพลง Everybody Want to Rule the, the World นะครับ Skibidi Toilet การ์ตูนนะครับ พร้อมนะครับ
เก่งมากเลย เก่งมากเลยค่ะไปเดินไป
ดูสิ
เดินไปเดินไปเดินไป เดินไปเดี๋ยวคุณครูคุณแม่เขาจะถ่ายรูปมั่ง เก่งมากเลย ไป
เก่งมากลูก
เล่นคือโรมีด้วย
อ่ะพ่อปากไปไม่คุยแล้ว มองมอง
พาเฟรบี้ออกมาเล่นได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยก่อน เดี๋ยวครูเขาถ่ายรูปก่อน
โอ้ย
พี่เขาเล่นเก่งมากเลยกระดาษยาวขนาดนี้ต่อไปหนูจะเล่นเก่งอย่างนี้ป่ะ
ดูจำเยอะกันไป
มันเยอะเกินไป
แล้วก็ แบบลุ้นมากๆเลยอ่ะตื่นเต้นมากๆ แล้วก็
อยากกินนะอยากกิน
แบบว่ามีความสุขที่เห็นเด็กๆขึ้นมาเล่นเพลงที่ที่พวกเขาซ้อมกันตั้งใจที่จะซ้อมมา
เดี๋ยวไปกินบนรถลูก แล้วจะกินอะไรก็ดินเนอร์
ค่ะแล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกัน วันนี้ก็คือทุกคนทำสำเร็จแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ทุกคนอีกรอบนึงค่ะ โน้ตนี่โน้ต
แล้ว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  แล้วมีอีกแล้วแล้วมีอีกแล้ว
เหนือความคาดหมาย
ทุกคนตอบได้หมดเลย เราได้แน่นอน
ได้ไงอ่ะ
เราดวงดี
เรามีตั้งสามสิบ
อธิษฐาน เราได้แน่นอน อธิษฐานเร็ว รางวัลแรก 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 อิงบุญอยากได้ตุ๊กตา อุ๊ยลุ้นขนาดนั้นลุ้นขนาดนั้น รางวัลแรก รางวัลแรก
ร้อยเก้า
โอ้ยหนึ่งร้อยเก้าอีกนิดเดียวเองอ่ะ เนี่ยดูสิ หนึ่งสองแปดเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนมันเป็นหนึ่งสองแปดนะเนี่ย อดเลยตั้งหนึ่งพัน ร้องเพลงกัน
อีกรูปครับ เดี๋ยวอีกรูปหนึ่งขอเย่อย่างนี้นะหนึ่งสองสามเย่
เยี่ยมไหมลูก snack box คุณอิงอร่อยไหมคะ เล่นเสร็จแล้วเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลยปะแป๊บเดียวดูสิ น่าอร่อย